สวัสดีครับมื้อนี้เกษตรเพียงพอสสเจ็ก สิพาพี่น้อง FC หรือเกษตร รุ่นใหม่ ที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ ดอกมะละกอเพศมะละกอครับ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่ง ดอกมะละกอตัวผู้ ดอกมะละกอตัวเมีย ดอกมะละกอสมบูรณ์เพศ หรือดอกมะละกอกระเทยนะครับ ก่อนที่จะไปดูดอกมะละกอก็ ไปดูดอกที่ผมเก็บไปเปรียบเทียบก่อนนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ดอกที่ผมเก็บไปเปรียบเทียบ ว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ก่อนจะมาดูต้นที่ สมบูรณ์เพศ แล้วก็ ต้นที่เป็นตัวเมีย แล้วก็ต้นที่เป็นตัวผู้นะครับ ไปดูดอกที่ผมเก็บไปเปรียบเทียบก่อนครับ ตามมาเลยครับด้านนี้ครับ ครับ ดอกมะละกอผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆนะครับ ตามนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นดอกมะละกอตัวผู้จะเห็นได้ชัดนะครับ จะเป็นก้านยาวๆ ดอกจะเยอะมาก ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะมองง่ายครับ มองง่ายนิดเดียวครับ ตัวผู้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับ ต่อมาก็เป็นมะละกอตัวเมียครับ นี่ครับ กอตัวเมียนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างที่ผมอยากจะบอกก็คือนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะเป็น ภาษาอีสานบอกว่าจะเป็นปุ้งๆนะครับ ภาษาอีสาน ถ้าภาษากลางก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่นะครับ แต่มะละกอที่เป็นเพศกระเทยหรือเป็นสมบูรณ์เพศนะครับ นี่ครับ เขาจะเป็นเรียวๆเส้นขนานตรงนี้นะครับ จะแตกต่างกันกับมะละกอตัวเมีย ก็มะละกอตัวนี้จะเป็น ใหญ่แล้วก็เป็น ตุมๆอ๋อเป็นตุมๆมะละกอ สมบูรณ์เพศหรือเพศกระเทยเขาจะไม่ตูมนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเส้นขนานครับ นี่ครับ แตกต่างกันนะครับ ดูไกลๆเลยนะครับ แตกต่างกันมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นเส้นขนานตรงนี้นะครับ ตรงนี้มะละกอตัวเมียจะเป็นตุมๆ ผลของเขาก็จะโป่ง มะละกอตัวนี้ผลของเขาจะยาว นะครับ และผมก็จะพา ไปดูในต้น อย่าง ชัดๆนะครับ ไปดูต้นที่เป็นมะละกอตัวผู้และมะละกอตัวเมียเลยนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ทางด้านนั้นครับ ตามไปเลยครับ อันดับแรกก็ มาดูมะละกอตัวผู้ก่อนครับ ตามเลยครับ แล้วจะพาไปดูมะละกอตัวเมียแล้วก็มะละกอสมบูรณ์เพศครับ ตามเลยครับ ครับสำหรับดอกมะละกอตัวผู้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับจะเป็นก้านยาวๆ จะมีดอกเป็น ช่อเป็นช่อเป็นปุ้มนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานก็เป็นปุ้มเป็นปุ้มเป็นก้านยาวๆ ถ้าเราเจออย่างนี้เราก็ถอนทิ้งได้เลยครับ ถ้าจะปลูกเพื่อการเกษตรปลูกเยอะๆก็ถอนทิ้งได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นดอกตัวผู้จะไม่ติดหมาก จะไม่ติดผล 95% เลยนะครับ จะไม่มีผลนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกผลน้อยมาก ลักษณะก็เป็นก้านยาวๆนี่นะครับ บางต้นก็อาจจะยาว ถึง2 เมตร 3 เมตรนะครับก้านดอกของเขานี่ แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ นี่ครับ สำหรับดอกมะละกอตัวผู้ ต่อไปเราก็ไปดูดอกมะละกอ ตัวเมียกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นดอกมะละกอตัวเมียนะครับ จะสังเกตได้ก็คือ ดอกเขาน่ะ จะเป็นตุมๆนะครับจะแตกต่างจากมะละกอ ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตุมๆลักษณะเขาก็จะเด่นมากนะครับ ลูกของเขาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อของเขาก็จะบางนะครับ เป็นพันธุ์มะละกอแขกนวลนะครับเนี่ยแต่ว่า มะละกอตัวนี้มันก็จะ เป็นต้นนี้มันจะเป็นเพศ ของตัวเมียครับดอกเขาจะเป็นตุมๆเห็นได้ชัดมากนะครับมันแตกต่างกันนะครับ จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ เป็นตุมๆนะครับ มันจะไม่เป็นเส้นขนานนะครับ ก็ ต่อไปก็จะพาไปดู มะละกอ เพศกระเทยนะครับหรือมะละกอสมบูรณ์เพศครับ ครับนี่ก็เป็นต้นมะละกอ กระเทยนะครับหรือว่ามะละกอสมบูรณ์เพศนะครับ จะแตกต่างกันก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะไม่เป็นปุ่มๆนะครับมันจะเป็นเส้นขนานนะครับ จะสังเกตดีมันจะเป็นเส้นขนานนะครับตรงนี้ครับ แตกต่างจากมะละกอตัวเมียนะครับ แล้วเนี่ยลูกของเขาก็จะออกมาอย่างนี้ครับ คล้ายๆกับนิ้วชี้นะครับ จะเป็นยาวๆแสดงว่ามะละกอตัวนี้เป็นลูกยาวแน่นอน พันธุ์แขกนวลนะครับนี่ครับสังเกตได้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ของเขาจะเป็น เส้นขนานนะครับแตกต่างกันมากนะครับ นะครับ ก็เทคนิคดูง่ายๆนะครับสำหรับที่เกษตรใหม่ อยากจะเรียนรู้นะครับ นี่ครับลูกของเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะคานิ้วชี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการดูดอกมะละกอนะครับ ขอบคุณครับ